อายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นพี่กิตครับ
ครับ
ถูกพ่อเลี้ยง
อืม
พยายามที่จะลวนลามนะครับ จนน้องเนี่ยออกจากบ้านเลยนะฮะคุณผู้ชมไปอยู่หอพัก แล้วก็ถูกตามราวีไปถึงที่ทำงาน หลักฐานสำคัญคือวงจรปิด แต่ภาพเนี่ยมันชัด
ครับ
ตำรวจบอกมันไม่มีหลักฐาน
อืม
มีหรือไม่มีคุณผู้ชมลองไปดูภาพพร้อมๆกัน นี่คือวงจรปิดครับ ตอนที่ก่อเหตุ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ พ่อเลี้ยงเนี่ยอยู่ในอาการมึนเมาบุกเข้ามาจากด้านนอกร้านสะดวกซื้อแล้วก็เข้ามาด้านใน
ที่ทำงานเขาอะนะ อืม
มาอาละวาดทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยงวัย สิบเก้า ปีครับ ร้านเนี่ยอยู่ย่านบางกรวยนนทบุรี เธอทำงานอยู่ที่นี่ สาเหตุไม่พอใจที่เธอหนีออกจากบ้าน เพราะทนพฤติกรรมของพ่อเลี้ยงที่ชอบลวนลามทำอนาจารไม่ไหวครับ เท่านั้นยังไม่พอพ่อเลี้ยงเนี่ยยังอาละวาด พอออกไปด้านนอกครับ ไปไล่ถีบรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนร่วมงานของลูกเลี้ยงอีกด้วย
อืม
จนต้องโทรไปตามแม่ให้มาช่วยพาพ่อเลี้ยงกลับไปที่บ้าน นี่ คือ รถมอเตอร์ไซค์ของคนอื่นก็โดนไปด้วยเลย
เออ
นะพยายามจะยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นาน สุดท้ายครับตำรวจมาพ่อเลี้ยงก็ยอมถอยกลับไป วันนี้ผู้เสียหายมาร้องกับสายไหมต้องรอดเพิ่มเติมครับ เพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆกับพฤติกรรมของพ่อเลี้ยง เกรงว่าถ้าไม่เคลื่อนไหว เดี๋ยวเธอเนี่ยแหละจะถูกไล่ออกจากงาน เพราะว่าพ่อเลี้ยงบุกไปหาถึงที่ทำงานนะครับพ่อเลี้ยงเนี่ยอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีคบหากับแม่ของเธอมาประมาณ สิบ ปี เมื่อตอน หก ปีก่อนครับ เธออายุ สิบสาม พ่อเลี้ยงเนี่ยมีพฤติกรรมชอบลวนลามทำอนาจารเธอ
โอ้โฮ
เวลาคนไม่อยู่บ้านเนี่ย
ตั้งแต่ยัง อ ทำอนาจารเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ด้วยไงตอนนั้นน้องสิบสามเองอะเออเยาวชนน่ะ
ใช่สิบสามก็น่าจะอยู่ม. ต้นอยู่นะ เนี่ยคือพ่อเลี้ยงบอกหึงหวงเนี่ยลูกเลี้ยงจะไปคบกับใครก็ไม่ได้นะครับ
อืม
ชอบแอบถ่ายรูปของเธอตอนเธอทำธุระส่วนตัวเก็บเอาไว้ พอไปบอกให้แม่ช่วย แม่ก็ถูกพ่อเลี้ยงข่มขู่ว่าจะเอารูปของเธอไปประจานอีกด้วย สุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจครับ เอาตัวเองออกมาจากบ้านหลังนั้น
ครับ
มาเช่าห้องอยู่ตามลำพัง ก็ยังมิวายบุกมาหาเรื่องด่าทอถึงที่ทำงานนับสิบครั้ง ล่าสุดก็คือ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา พ่อเลี้ยงมาด้วยอาการมึนเมาครับ บุกมาหาเรื่องเธอตามวงจรปิดเลย จนหัวหน้างานเรียกเธอมาคุยนะฮะ มันเริ่มจะกระทบกับหน้าที่การงานของเธอละ
อืม
ที่ผ่านมาไปแจ้งความที่สภ.บางกรวยแล้ว แต่ตำรวจบอกว่าทำได้เพียงแค่ลงบันทึกประจำวัน เพราะมันไม่มีหลักฐาน นะ อันนี้ผมเข้าใจว่าไอ้หลักฐานที่ว่าคือหลักฐานการลวนลามอนาจารหรือเปล่า เพราะถ้าหลักฐานการบุกมาอาละวาดแบบนี้มันชัดเจนนะพี่
อาใช่
วงจรปิดมันมีอยู่นะฮะ ก็เลยต้องมาร้องกับสายไหมต้องรอดครับ
เขาอะเขาบอกเขาไม่ได้รักแม่แล้วเขารักหนูที่เขาอยู่กับแม่อะเพราะว่าหนูบอกแม่ว่าถ้ามึงเลิกกับกูไปก็เดี๋ยวกูจะเอารูปลูกมึงนั่นแหละ มาออกมาให้หมดเลยแล้วก็วันก่อนก็มาก็มาพูดกับหนูเหมือนกัน
พูดว่า
แบบเดียวกันเลย ว่ากูรอใบหมดแบบใบแจ้งความมึงหมดอายุมึงรอกูก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูจะให้พวกมึงอะอยู่ไม่ได้เลยเขาก็ไม่เคยยอมรับคือหนูไปแจ้งไงเขาตำรวจเขาก็ก็ได้แค่ลงบันทึกประจำวันนะก็ทำอะไรไม่ได้
ดูเหมือนตัวพ่อเลี้ยงนี่จะรู้กฎหมายนะ
โอ้โห เออ
รอใบแจ้งความหมดอายุก่อน
หมดอายุก่อนแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูนี่พ่อเลี้ยงขู่
แม่ แต่ไม่รู้กฎหมายว่าทำอนาจารเด็ก
นั่นน่ะสิคุณผู้ชมครับหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สภ.บางกรวยนะครับแล้วก็อยากให้ผู้กำกับของโรงพักตามคดีนี้ให้ทีเพราะว่าเธอต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัวตั้งแต่อายุสิบสามจนปัจจุบันสิบเก้าแล้วอ่ะ
<chuckles> อืม ครับ เนาะ ขอความปลอดภัยให้น้องเขาปีหน้าเลยนะฮะ
อืม